เจ็ดสัญญาณเตือนเสี่ยงเป็นมะเร็ง สาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนไทยติดต่อกันมาหลายสิบปี หนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงของระบบขับถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ อาการท้องผูกสลับท้องเดินเรื้อรัง อาจเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ปัสสาวะขัดเรื้อรัง อาจเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก สอง กลืนอาหารลำบาก หรือมีอาการเสียดแน่นท้องเป็นเวลานาน กลืนอาหารไม่ลงหรือติดขัด อาจเป็นมะเร็งหลอดลม หรือมะเร็งหลอดอาหาร ท้องอืด ปวดท้องเรื้อรัง อาจเป็นมะเร็งระบบทางเดินอาหาร น้ำหนักลด เบื่ออาหารไม่ทราบสาเหตุ อาจเป็นมะเร็งหลายชนิด สาม มีอาการเสียงแหบและไอเรื้อรัง ไอเกินกว่าสองสัปดาห์ อาจเป็นมะเร็งปอด เสียงแหบจนเรื้อรัง อาจเป็นมะเร็งหลอดลม หรือมะเร็งกล่องเสียง สี่ มีเลือดออกผิดปกติจากทวารต่างๆ ได้แก่ หู ตา จมูก เต้านม ช่องคลอด และทวารหนัก ห้า เป็นแผล ซึ่งรักษาแล้วไม่ยอมหาย แผลเรื้อรังในช่องปากที่นานเกินสองสัปดาห์ อาจเป็นมะเร็งช่องปาก แผลเรื้อรังบริเวณผิวหนัง อาจเป็นมะเร็งผิวหนัง แผลเรื้อรังในกระเพาะอาหาร อาจเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร หก มีการเปลี่ยนแปลงของหูดหรือไฝตามร่างกาย เจ็ด มีก้อนตุ่มที่ส่วนต่างๆของร่างกาย เปลี่ยนสี มีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว ก้อนที่เกิดบริเวณรักแร้ ขาหนีบ คอ อาจเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ก้อนที่เต้านม อาจเป็นมะเร็งเต้านม ตุ่มหรือก้อนบนผิวหนัง อาจเป็นมะเร็งของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน
สองเม็ดที่เรากระตุ้นคือเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด ทั้งสองตัวนี้มันจะไปกระตุ้นสารที่ไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง ในขณะเดียวกันมันก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งเม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตฝรั่งเขาเรียก killer T cell เราตั้งชื่อเพื่อให้คนไทยรู้จักกันว่าเซลล์ทีพิฆาตหน้าที่ของมันก็คือกำจัดเซลล์ผิดปกติเซลล์ผิดปกติหมายเซลล์มะเร็งเซลล์ที่ติดเชื้อทั้งหลายแหละสาเหตุก็เพราะเซลล์ผิดปกติเหล่านี้ที่พื้นผิวของมันจะมีสัญญาณมีตำหนิส่งสื่อออกไปส่งสัญญาณออกไปให้เซลล์ทีพิฆาตรับได้เพราะตรงนี้มันมีเซลล์ผิดปกติอยู่ หน้าที่ของฉันฉันต้องวิ่งเข้าไปหานะตามสื่อตรงนั้นแล้วเข้าไปปุ๊บต้องเข้าไปจับติดเลยนะ ไปครอบไว้แล้วก็เจาะรูด้วยสารพอร์ฟิรินก็พ่นสารแกรนซามสารแกรนซามก็คือยาสารที่ย่อยโปรตีนมันเซลล์มะเร็งคือโปรตีนก็ย่อยสลายไปเลย